สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด หก เก้า สี่ เก้า หก เจ็ด สี่ สาม แล้วก็ หนึ่ง สี่ สาม จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หก เก้า เก้า หก นะคะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ สาม กับ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม เก้า เจ็ด ห้า นะคะ สาม เจ็ด เก้า อย่าลืมเด้อนั่น หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ แปด กับ เจ็ด ก็ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะ รู้สึกว่าวันนี้แนวทางมันจะเด่นไปทางเจ็ดเด้อ ก็จับคู่ทั้งสามแนวทางนี้แหละนะ อันไหนเลขตรงกันก็จับ มีเจ็ดกับเก้าที่ตรงกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเนาะ จับจับสามแนวทางเนี่ยมาตั้งเรียงกันแล้วก็ซื้อ ง่ายๆสั้นๆเนาะ ไม่ต้องรูดยาว แต่ที่เด่นที่สุดคือเจ็ดเด้อ เจ็ดกับเก้ามาตรงกันนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตลาดหุ้นเพิ่งเปิดวันแรกนะ ดูดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หุ้นรู้สึกว่า จะรูดต่ำเหลือเกิน ยิ่งดาวโจนส์ยิ่งต่ำ ร่วงเยอะ